สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ <laughs> ก็เป็นเช้าวันแรกนะคะ ที่เมย์จะออกปั่นนะคะ ก็วอร์มในหมู่บ้านก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้ <laughs> บรรยากาศหนาวเย็นฉ่ำๆนะคะ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แดดออกแล้วนะคะ 7 โมง 7 โมงกว่าๆแล้วเมย์ก็จะปั่นหาแสงแดดนะคะ <laughs> อบอุ่นร่างกายหน่อยนะคะ วอร์มนะคะ วอร์มหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้บรรยากาศฉ่ำๆหนาวหนาวหนาวแบบบอกไม่ถูกเนาะ กลับมาหนาวอีกนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะแบบฝนจะตกหรือเปล่านะ แต่ว่ามันตกไม่หนักอะเนาะ ปรอยๆตกแบบถนนลื่นอะ <laughs> ก็มีมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์ล้มกันบ่อยนะคะ เมื่อวานเมย์ไปตลาด ก็ได้ยินข่าวแม่ค้าเขาคุยกัน มันตกไม่แรงอะนะ <laughs> บรรยากาศก็ออกเย็นๆนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็เลยแบบปั่นนะคะ หาแสงแดดนะคะ ปั่นหาแสงหาความอบอุ่นยามเช้า แวะทักทายน้องปลาคาร์ฟกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ น้องปลาคาร์ฟ <laughs> แวะชมน้องปลาคาร์ฟกัน อากาศยังหนาวเย็นอยู่น้องปลาก็ยังเกาะกลุ่มกันอยู่นะคะ วันนี้แดดนะคะ แดดจ้าแต่เช้าเลยนะคะ เมื่อวานไม่มีแดดเลย <laughs> เมื่อวานไม่มีแดดเลย แต่วันนี้แดดแรงนะคะ แดดจ้ามากๆเลยเช้านี้นะคะ ไปค่ะ ไปต่อกันนะคะ เมย์ก็พอ <laughs> โดนแสงเข้าตาก็แสบตาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขอแวะเปลี่ยนแว่น <laughs> เดี๋ยวจอดเปลี่ยนแว่นตานิดนึงนะคะ ดอกทองอุไรงดงามนะคะ ยามเช้า สวยงาม บรรยากาศนะคะ อันนี้ก็ warm up นะคะ บ้านลุงเดชนะคะ ขายปลาส้ม วอร์มเป็น <laughs> วอร์มในหมู่บ้านก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ โอ้ดูนะคะ ดอกทองอุไรสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะเห็นแนวดงตาลนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเราไม่ได้ออกทุ่งนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ วันพรุ่งนี้อาจจะออกนะคะ แต่วันนี้เมย์สายแล้วนะคะ ก็ขอปั่นในหมู่บ้านก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวของเมย์ถ้าเมย์ไม่ได้ออกไปด้านนอกนะคะ ก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเห็นแนวดงตาลนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ฟ้าใสนะคะ ฟ้าแจ้งใสมากๆเลย โอ้ดอกไม้สวยนะคะ ดอก ชวนชมบ้านเมโดนเพี้ยลงนะคะ เพี้ยลงกินแบบตายหมดเลยนะคะ นี่สวยนะคะ ชมดอกไม้ชมบัวนี่นะใบมะกรูดก็งามนะเมย์ว่าจะไปเอา ลงมาปลูกบ้างแล้วนะคะปลูกต้นไม้อันก็ มันก็ไม่งามมีลูกนะคะมันก็ไม่ได้กินลูกนะคะทับทิม <laughs> มันแก่นดกด้วยนะคะ ต้นเล็กแต่ว่ามีลูกเยอะแต่ว่ามันก็แก่นมันไม่งามอ่ะ มันไม่ได้ผลอะไรเมย์ก็เลยว่าจะเอามะนาวมะกรูดอะไรมาลงแบบนี่เนาะ ให้มัน เป็นของกินได้อะเนาะ ก็ต้องเปลี่ยนแว่นตานะคะแดดแบบแสงแรงมากๆเลย <laughs> แสงแดดนะคะ เข้าตาน้ำตาไหลเลยเมย์ ช่วงนี้ก็โหค่าฝุ่นก็เยอะนะคะแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะที่จะเป็นจุดที่เมย์จะแบบ มายืนแบบส่องชมวิวนะคะ นี่ก็จะเห็นแนวดงตาลนะคะแล้วก็จะเห็นแบบ ธรรมชาตินะคะแนวดงตาลแล้วก็พระอาทิตย์ อีกที่หนึ่งนะคะ ก็เช้านี้พระอาทิตย์ขึ้นสูงมากเลยนะคะยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็มาเลาะนะคะส่อง บรรยากาศนะคะ รอบหมู่บ้านกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ปั่น ส่องชมธรรมชาตินะคะ ยามเช้าด้วยกัน ส่องธรรมชาตินะคะ ต้นไม้สวยๆงามๆนะคะในหมู่บ้าน สายแล้วบรรยากาศอากาศยังหนาวอยู่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็ใส่เสื้อแขนยาว <laughs> ใส่เสื้อแขนยาว เมื่อวานก็หนาวแต่ว่าเมื่อวานเหมือนแบบมีฝนปล่อยๆแต่วันนี้แดดจ้านะคะแดดจ้า แต่ว่าหนาวนะคะ ดอกทองอุไรนะคะช่วงนี้ ทองอุไรสวยแต่ที่บ้านเมย์มันร่วงนะคะมันโรย บ้านเมย์มันโรย ก็ หันรอบนอกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ออกสายเพราะว่า รถนะคะรถมันเยอะในหมู่บ้านช่วงเช้าก็ไปทำงานกันนะคะ ช่วงเช้าเนาะ จะมี ทางหมู่บ้านก็จะมีบริษัทหลายบริษัทนะคะ พวกขนส่งมั่งนะคะ ซ่อมไฟฟ้าอะไรประเภทนั้นนะ น้องหมา มากันปุ๊บเลย เดินเล่นนะคะ นู่นก็เป็นซอยที่จะออกด้านท้ายหลังหมู่บ้านนะคะ ที่เมย์ไปปั่นนะคะ วันนี้เราไม่ไปนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะอยู่แค่ในหมู่บ้านพอแล้วนะคะ วันนี้ขอวอร์ม <laughs> ขอวอร์มในหมู่บ้านก่อน ไม่ได้เข้ามาหาคุณป้าเลยนานแล้ว ป้าเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ โอ้โห ทองอุไร สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ สดชื่นสดชื่นค่ะ มาปั่นหาแสงแดดนะคะ วิตามินดีด้วยกันนะคะ <laughs> วิตามินดียามเช้านะคะ ก็7 โมงกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ7 โมงกว่าแล้ว นี่ก็ออกสายเพราะว่าปั่นในหมู่บ้านเนาะ ปั่นในหมู่บ้านต้องออกสายนิดนึงเพราะว่า ร้อยคนก็ว่า ไปทำงานกันนะคะ ถนนจะได้แบบไม่นี่นะ นี่นะคะ <laughs> วาสนาก็งามนะคะ บ้านเมย์ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ ต้นวาสนา ไม้นะคะ ของเพื่อนบ้านข้างทาง <laughs> เมย์ก็ เลาะนะคะ เลาะแบบส่อง ต้นไม้สวยๆงามๆนะคะ นี่ชวนชมก็สวยนะคะของบ้านนี้นะคะ สีชมพูสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ส่องนะคะ ชมดอกไม้นะคะ เพื่อนบ้านข้างทางนะคะ นี่นะยกสะโพกสวยมากเลยนะคะต้นนี้ทั้งดอกทั้งนี่นะคะ ยกสะโพกนี่ สะโพกสวยมากๆเลยนะคะ ต้นเล็กแต่ว่าสะโพกยกขึ้นมาสวยมากเลยชวนชมนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ <laughs> แวะลายทางนะคะคุณเมย์ ไปหน้าหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์จะปั่นเลาะออกไปดูหาอะไรทานนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ลูกสาวอยู่บ้าน ทองอุไรนะคะ สวยนะคะดอก ก็มีหลวงพ่อองค์หนึ่งยังไม่กลับวัดนะคะ องค์นี้จะกลับสายนะคะ ท่านจะเก็บแบบเลาะ ริมทาง เลาะด้านหลังหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ฟังเสียงนกเสียงกา ใช่ <laughs> เป็นลูกระนาดนะคะ ทางเป็นระนาดเยอะในหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ยังไม่เคยออกมา สนามกีฬาเลยตั้งแต่กลับมา ก็ยังยุ่งๆอยู่นะคะ จะมาออกกำลังกายที่ สนามกีฬาอเนกประสงค์แต่ว่าวันนี้คงไม่ได้เข้าไปออกนะคะ <laughs> แวะส่องดูนะคะ ด้านนู้นนะคะก็เป็น สนามกีฬาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านนะคะก็ศาลาอเนกประสงค์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปหน้าหมู่บ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ ปั่นเลาะไปหน้าหมู่บ้านกัน เมย์ก็ ตอนเช้านะคะ อากาศมันก็จะแบบ เย็นๆชื้นๆนะคะก็ฟึดฟัดฟึดฟัด <laughs> เป็นอย่างนี้นะคะภูมิแพ้เนาะ คนเป็นภูมิแพ้น้ำตาก็จะไหล <laughs> ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอให้สุขภาพที่ดีมีความสุขนะคะ ปั่นไปคุยไปนะคะ ปั่นไปคุยไปสไตล์เมย์ แก้เหงานะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> คุยกันแก้เหงา ในหมู่บ้านเมย์ก็มีหอพักเยอะนะมีหอพักหลายหอพักเนาะ ก็ สั่นสะเทือนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าลูกระนาดเยอะนะคะ ลูกระนาดเยอะมันซอยเยอะนะคะลูกระนาดก็จะเยอะตามไปด้วยนะคะ โอ้ย อากาศยังหนาวอยู่เลยเพื่อนๆยังหนาวเย็นอยู่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย ไป ผ่านไป ท้ายหมู่บ้านนะคะท้ายหมู่บ้าน ก็แป๊บหนึ่งก็มาครึ่งสัปดาห์แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะวันพุธแล้วนะคะวันนี้ ก็ขอให้เป็นวันพุธที่ดีแล้วก็มีความสุขนะคะ วันนี้รู้สึกแดดออกฟ้าไม่ครึ้มเหมือนทุกวันนะคะทุกวันนี้โอ้โหมืดนะคะเพื่อน มืดแบบหลัวนะคะเขาเรียกฟ้าหลัวเนาะ โอ้โหทองอุไรบ้านนี้ ดอกงามมากๆสีสดใสนะคะ ทองอุไรทองอุไร สดชื่นนะคะมองต้นไม้นะคะดูต้นไม้ดอกไม้ข้างทางนะคะ <laughs> บรรยากาศ สดชื่นนะคะยามเช้ากับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เดี๋ยวเมย์ก็จะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะจะลงคลิปด้านหน้าหมู่บ้านนะคะบ้านนี้ต้นไม้ใหญ่ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ติดตามรับชมคลิปนะคะ ปั่นชมบรรยากาศนะคะ ธรรมชาติยามเช้าในหมู่บ้านกับเมย์นะคะ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ฝากติดตามรับชมคลิปนะคะ ปั่นชมธรรมชาติยามเช้ากับเมย์นะคะเพื่อนๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ